สวัสดีครับพี่น้องฮักแพง มื้อเช้าฝนก็ตกมาอีกเทื่อนึงแล้ว มื้อนี้ก็สิตกมาอีกแล้ว โอ้ย สมาชิกลางานมาจากไฟฟ้ามาแบกเหล็กแล้วมื้อนี้ <laughs> ออกจากโรงงานแล้ว เถ้าแก่เห็นแล้วปล้นเลยเด้อเนี่ย พอบ่อาจารย์ ที่ใส่คันนี้เลยบ่เด่น คันนั้นเต็มแล้วแม่นบ่ เอาไปกินต้มไก่จตุเฮา บ้านลูกวุฒิจักรพันธ์พุ้นละเฮา จักรพันธ์ลำเพลิน ซานเล้าบันเทิงศิลป์เฮา ป้าโต ซานเล้านี่มันธรรมดาอาจารย์ ดังเด้เดี๋ยวนี้ ให้ว่างานเข้าซุมื้อเด้เดี๋ยวนี้อาจารย์ ซานเล้าบันเทิงศิลป์ เวทีก็แล้วแล้วพี่น้องนี่ เดี๋ยวที่ย้ายเข้าไปเนี่ย เอา เหลือแต่นั่งร้านครับ ลูกทีมก็สิเหลือบ่หลายดอกครับ เหลือนี่แหละ ส่ำป่นนี่แหละเดี๋ยวนี้ ส่ำป่นกุดจี่บ่ คือส่ำป่นจักจั่น <laughs> เอา มาซอยกัน อาจารย์ก็ได้ ก็เคยค้ำจุนกันมาครับ อาจารย์แอด อยู่นี่ก็มีบ่าวมอง บ่าวโอเล่ บ่าวต้อ เอา ค่อยจัด ค่อยจัด โอ้ ตั้งจนป่าหญ้าขึ้นพี่น้อง ก็แป๊บเดียว เอาใส่รถอาจารย์มาซอยครับ อีกคันหนึ่งครับ สองคันยังหมดไหมพี่น้อง โอ้ย คันเดียวบ่หมด บ่ดิบ่หมดเลย เป็นไงบ่าวหมู เป็นไงบ่าวหมู บ่าวหมู บ่าวหมูกินหมีบ่ บ่าวหมูกินหมี หมีอันทางฝั่งซ้ายหลายครับ พวกของป่า สัตว์ป่า หมูป่า พวกหมีกระจ้อนหมู่นี่ หลายบ่โอเล่ หลายบ่กระจ้อน ฮะ เพิ่นให้ฆ่าอยู่บ่ทางพุ้นฮะ ห่วย ทางเฮาบ่ให้ฆ่าเด้ ทางไทยเฮา เพิ่นสงวนไว้แม่นบ่อาจารย์ หมีแม่น หมีแพนด้า หมีแพนด้าก็กินได้อยู่ หมีแพนด้า <laughs> คันเว้าเรื่องหมีแพนด้าอาจารย์หัวแล้วมึง <laughs> เอาใส่คือว่ามาแบกเหล็กก็ไปแล้ว ช่างไฟฟ้า ฮะ โอ้ย ฝนมาแล้วพี่น้อง เอาตากฝนก็ตากตัวเฮามา เพื่อได้ไปติดตั้งให้ลูกเฮาได้ซ้อมกัน ตกก็ซ้อมคือเก่า ว่าซั่น ม้างเวทีออกมาสูงแต่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย <laughs> จนสูงกว่าสตูแหมพี่น้อง ตายตาย เฮ็ดได้ได เอา ฟ้าวลง ฟ้าวลง ลมมาแล้ว เร็ว หมูเอ้ย มาม้างทางหลังก่อน หมู ลมมาแล้ว ยิ่งใหญ่ครับ ยิ่งใหญ่ เบิ่งเนี่ยครับ หมายมาร์กเลขไว้หมดเลยครับ บ่แม่นให้หวยเด้อพี่น้อง ให้รางวัลที่ 1 ไปเลย พู้นแล้ว มาร์กตัวเลขไว้ 1 2 3 4 5 11 ขา หวยมันสิออก 11 ติฮวดนี่ฮะ <laughs> เฮ้ยหมู ซื้อ 11 เลย เฮาซื้อ 11 ยังบ่ได้กลับยาก นี่แหละมืออาชีพ มืออาชีพ โอ้ คือสูงแต่ว่าสูงเติบเลยเนาะ ฝนก็จะฟ้าวมาเด้อ เก็บแล้วซะเกินเถาะ พู้นแล้วครับ นี่แหละวิธีลงพี่น้อง วิธีลงใส่เชือกหย่อนลงมา บ่าวมองกับบ่าวต่อขึ้นชั้น 5 แปลงร่างไหม แปลงร่างคือ V1 ฮอด V6 ไหม ตะกี้เบิ่งหนังทีวีขาวดำไหม แปลงร่างไหม เอา มื้อนี้ก็มีไล่กันอยู่ทางในครับ ลูกเวียงครับ มาซ้อมมาไล่กัน อันใส่เชือกหย่อนมันก็เร็วขึ้น โอ้ หาปลามาเลี้ยงเฮาเนี่ย พอดีแหละเนี่ย เอาปลามาปล่อยโลดนี่ ได้ใส่บุญข้าวสากพอดีเนี่ย เอาให้กำลังใจครับ ช่างไฟก็เป็นผู้สานต่อให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ครับ เบื้องหน้าเบื้องหลังของซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับ เพื่อไปประกอบแล้วลูกๆเต้าก็สิได้ติดฉากที่ยังให้พี่น้องได้เบิ่งครับ พี่น้องเจ้าภาพได้เบิ่งกันว่าฉากมาประมาณใดแน่พี่น้อง พออีกรถคันหนึ่งเข้ามาบ่ได้พี่น้อง ก็เลยต้องถอยเอา เพราะว่ามีสเกิร์ตหยังครับ ก็เลยบ่ค่อยอยากถอดกัน ก็เลยจำเป็นก็ต้องถอยของเอาจักหน่อย แต่ว่าคันเดียวบ่หมดพี่น้อง คันเดียวบ่หมด บ่น้อยครับ นั่งร้านอยู่นี่หลายแฮง ขนาดเก็บแต่มื้อเช้า เพราะว่าพนักงานบ่หลายครับ พนักงานมีห้าคน นี่แหละพี่น้อง เพื่อสิได้ติดตั้ง เพื่อสิได้ประกอบร่าง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ผู้อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังครับ ทุกสเต็ปจะเหมือนหมอลำทุกคณะทั่วๆ ไปครับ เหมือนสเต็ปเดียวกัน แล้วบ่แม่นต่ำๆ พี่น้อง สตูขนาดสูง โค้งนี่สูงขึ้นไป บ่แม่นน้อยๆ เมตรนะ บ่แม่นธรรมดาพี่น้อง มา 1 ฮอด 11 1 ฮอด 11 พี่น้อง เอา พอดี พอดีครับ รินมาเป็นระยะระยะ บ่ถี่กับที่ เพราะอากาศเย็นๆ ดีก็ฮ้อนอยู่ดอกเนาะอาจารย์เนาะ โปรยมาซ้ำนี่ดีอยู่ ครับ นี่ล่ะ อันรื้อส่วนล่างออกแล้ว ปาดโธ่ สูงครับพี่น้อง สูง นี่ขนาดห้าชั้นเด้ครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชั้น เอา สิไปกินต้มไก่พุ้นละ บ้านลูก ลูกพุดพุ้นละ ซานเล้าบันเทิงศิลป์ มื้อแลง ต้มไก่ใส่แป้งนัวเนาะพี่น้องเนาะ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน ครับ สิไปยามพี่น้องทางจตุแล้ว ทีมงาน MK เฮามื้อแลง ตั้งแล้วๆ ก็สิพุ้นเลยครับ วันที่ของวัดญาณสิงห์ก็เอาขึ้นไปแล้วครับ เอาขึ้นไปเรียบร้อยแล้วแต่เมื่อวานนี่ แต่ว่าหันบ่ทันประกอบนั่งร้านขึ้น ไม้อัดก็สิเอาไปปูวันที่ 1 มื้ออื่นครับ ที่จริงก็มีบ่าวหล่อน บ่าวมองครับ ทีมงานแบ็กสเตจเฮาก็ได้ เฮ็ดขึ้นนั่งร้านก็ขึ้นได้ครับ ขึ้นทุกอย่าง อันรื้อแป้นออกเลยสูงคักเนาะอาจารย์เนาะ โอ้ คันเดียวบ่หมด คันเดียวยัดเล่นบ่ คันหน้า ขนาดยาว 7.8 8.7 คือคันหน้า 7.8 ครับ มันธรรมดาเนาะอาจารย์เนาะ สองคัน แต่ว่าบรรทุกได้หลายก็สู้กระบะธรรมดาส่งเล่นเนี่ย บรรทุกได้เยอะครับ เอาไปพ้อกันพี่น้องทางพุ้นละลูกๆ ช่วงระยะนี้ก็สิ ฝนก็สิเร่งแน่พี่น้อง ใกล้บุญข้าวสากมาล่ะ บุญข้าวสากมื้อใดล่ะอาจารย์เฮา ใกล้ไปบุญข้าวสากอะ
ใกล้แล้วนี่ครับ
โอ้ย ใกล้แล้วบ่ บุญหยังต่อไป บุญข้าวประดับดินติ
โอ้ บุญข้าวประดับดินใกล้แล้ว วันที่ 10
บุญต่อไปก็สิบุญข้าวสากบ่แม่นติ
แม่นครับ เดือนต่อไปเนี่ยครับ วันที่ 10
ครับ นี่แหละก้อนใหญ่ๆ เลยสิมาหาเฮาอยู่เดี๋ยวนี้
บ่มาครับ ไปพุ้นแล้ว
ไปแล้วบ่อาจารย์
ไปแล้ว บ่ตกหรอก
โอ้ แต่คนคล่องแคล่วก็บ่โดนพี่น้อง เนี่ย รื้อลงแป๊บเดียว ใส่คนแค่ห้าคนนี่ก็โอเคแล้ว เอาไปพ้อกันพี่น้อง ซานเล้าไปเล่นไสก็ฝากติดตามพี่น้อง เอาอย่าลืมไอดีไลน์ช่างไพเด้อ โทรเข้าเบอร์ 0862239227 เด้อพี่น้องเด้อ เอื้อยอ้ายลูกเต้าหมู่พวก อาซ้ออาเฮียก็ได้ครับ ทักไลน์ช่างไพมาบ่ได้ตอบ เพราะว่าโทรศัพท์พังไปประมาณได้จัก 3-4 มื้อแล้ว เดี๋ยวสิไปกู้คืนอยู่พุ้นล่ะ อยู่ห้างร้านโทรศัพท์ใหญ่ๆ พุ้นล่ะพี่น้องครับ ขออภัยเป็นอย่างสูงบ่ได้ตอบไลน์ก็ได้ ไอดีไลน์ แต่เฟซบุ๊กตอบได้ครับ โทรศัพท์ก็โทรมาครับพี่น้อง เอาบอกต่อๆ กันไปนะ ผู้ใดทักไลน์ช่างไพมาบ่ตอบก็ขออภัยหลายๆ บ่ตอบบ่ได้ โทรศัพท์พัง โทรศัพท์พัง โทรมา 085 โอ้ย 095 โอ้ย เอาบอกใหม่ก่อนพี่น้อง 095 524 0569 แล้วก็เบอร์ที่สอง 086 223 9227 ผู้ใดได้เบิ่งคลิปแล้วก็บอกกระซิบกันไปให้นำแน่เด้อ ช่างไพบ่ได้อ่านไลน์ตอบไลน์บ่ได้ เอาให้กำลังใจครับ ซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับ เจ้าภาพ ทุกเจ้าที่จองไว้ หาว่าจ้างไว้แล้วก็บ่ต้องห่วงพี่น้อง เวทียิ่งใหญ่อลังการ เครื่องเสียงอลังการพี่น้อง เอารอชมมื้อเปิดป้ายก็แล้วกันพี่น้อง ฮักแพงสู่ผู้สู่คน จากซานเล้าบัณเทิงศิลป์ MK Studio ครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง ฮักแพงสู่ผู้สู่คน โชคๆ หมานๆ มื้ออื่น สวัสดีครับ